มีโอกาสได้เจอ LN ตอง1นะครับ LN 111นะฮะถือโอกาสรีวิวมาให้ชมกันนะครับ ตอนนี้ผมอยู่กับเจ้าของรถที่เป็นแฟนโตโยต้าเลย คุณพบสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไม่มียี่ห้ออื่นเลยนะ <laughs> ไม่นับรถที่ใช้งานนะฮะไม่นับรถที่ใช้ในโรงงานรถที่คุณพบใช้เองเนี่ยที่สะสมที่เก็บเองเนี่ยนะฮะ
โตโยต้าอย่างเดียวครับ ครับ ครับ ครับ
โตโยต้าหมดเลย
หมดเลย รถโรงงานก็โตโยต้าครับวีโก้
อ๋อก็ส่วนใหญ่ก็โตโยต้าอีกเหมือนกัน
โตโยต้าครับ อันนู้นเป็น106ครับ
อ๋อ106ก็มี
หนึ่งเป็น106
โอ้นี่มี rare item 2รุ่นนะที่เห็นเนี่ย
ใช่ครับ
106กับตองหนึ่ง
ใช่ครับ
นะฮะนี่
แล้วก็มีม้ากระโดด
ครับ
ตัวลึกอีกคันหนึ่ง แต่ก็เป็นรถไม่แท้คันนั้น
อ๋อ
รถวาง
แล้วเพิ่งได้มานี่เป็นสี่ขอแท้
สี่ขอแท้ครับ
ครับก็
เป็นเตี้ย
กำลังจัดการกับเครื่องอยู่
<laughs> ครับ
เครื่องที่ได้มาเป็นเครื่องอะไรครับ
เป็นเตี้ย ก็ KZ ครับ เอา KZ ดีกว่า มันดูแลง่าย
เครื่องที่ติดรถมาเป็นเครื่องอะไรนะ
อ๋อเป็นเครื่อง 1G 1G
ครับ
แต่ feeling มันไม่ได้ ถูกใจเรา
จริงๆมิติเครื่องบล็อกเครื่องสวยมาก
ครับ
วางในห้องเครื่องสวยมาก
ดีเลยแหละ
นะฮะ
เสียดายอยู่
แต่ขับไม่ถูกใจ
ไม่ถูกใจ พอดีขับรถเทอร์โบมาหลายปี
ครับ
ก็เลยชอบแนวนี้
พอดีผมมาขอรีวิวรถบ้านที่อยู่ข้างหลังนี้นะครับเป็นรถบ้านสไตล์เรโทรแนวอเมริกา
ครับ
นะฮะ รีวิวเสร็จเห็น LN 111 คันนี้ สวยกริบมากสภาพดีมากนะฮะ โอ้โหก็เลยขอรีวิวอีกคันหนึ่งถ้าใครอยากดูรีวิวรถบ้านไปดูได้อีกรีวิวหนึ่งนะครับแต่สำหรับLN ตองหนึ่งคันนี้นะครับ ให้คุณพบคุยให้ฟังหน่อยได้มาสภาพนี้เลยหรือเปล่าฮะ
โอ้โห คือรถสภาพแบบคนงานใช้ครับ
โอ้โหนึกออกเลยถ้าบอกอย่างนั้น
ครับ ขนดินนะครับ ขนดิน
ครับ
ขนต้นไม้ ฝาท้ายปิดไม่ได้ เวลา คือสภาพแบบว่าจอดทิ้งนะครับ
ครับ
เวลาไปดอนเมืองเนี่ยต้องเอาคันนี้ไป จะหาที่จอดรถง่ายมากครับ
อ๋อ
คือจอดแบบไม่ต้องเสียดายรถ ที่ได้มาเรามีโปรเจกต์อยู่แล้วว่าเราจะต้องทำอะไรกับมัน แต่ช่วงนั้นเนี่ยเรายังไม่ว่างไปปั้นมัน ได้มา ไม่แรงฮะ ก็มันเป็นราคารถปั้น
อ๋อ
ครับ
ครับ
ต้องมาปั้น แล้วก็
แต่ก็ถือว่า ได้รุ่นที่ต้องการมาแล้ว
ใช่ ก็ถ้ามี106ตองหนึ่งมันก็ต้องหาไว้ ผมคิดไว้ว่างั้น <laughs> ทีมนิยม
พิมพ์นิยมต้องแบบ คู่กัน
ครับ คู่กัน
<laughs> คู่กันแล้วทำอะไรไปบ้างครับคือรื้อทำสีใหม่หมดเลย
ทำสีใหม่หมดก็คือที่ได้เนี่ย <coughs> ที่ได้มาเนี่ย พวก แก้มเกิ้มอะไรเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยสวย ก็จะยับ
ครับ
ก็ใส่แก้มเซิร์ฟ คิ้วเซิร์ฟ ฝากระโปรงเซิร์ฟ กันชนก็ซื้อใหม่ คือแทบจะซื้อใหม่หมดครับ ประตูนี่ดีว่ายังเป็นของเดิมอยู่ ครับ ก็จะเปลี่ยนพวกอ c เซสซอรี่เล็กน้อยไป ก็พวกนี้ก็หาซื้อใหม่แท้อันนี้เทียบ เอาทรงอย่างหน้ากระจังถ้าหาของตองหนึ่งเนี่ย มันก็จะไม่ค่อยได้สภาพสวย ก็เราก็เลยเอาของ บ้านเราเนี่ยแหละแต่เป็นหน้าเซิร์ฟ
ครับ
มาใส่ก็โอเคก็ ดูได้อยู่
คือจะเอาเดิมซะทีเดียวมันก็แต่มันไม่สวยก็ไม่ไหวนะฮะ
โหแพงมาก ครับคือถ้าเป็นตัวนี้แท้เนี่ยเดี๋ยวนี้ก็ราคาก็เล่นกันอย่างกับพระสมเด็จนะครับ โอ้โหแตะหมื่น
<laughs>
ขาหักอันนึงเนี้ย10,000มีเหมือนกันครับ
หมื่นก็ไม่ใช่วันนี้ว่าดีด้วยนะ
ไม่ใช่เนี้ยบใช่
ก็เอาแบบนี้ดีกว่า
ก็แบบนี้ดีกว่า
นะทรงสวยด้วยงานเรียบร้อยด้วยนะครับ
ครับ ราคาจับต้องได้
แล้วเดิมมันต้องมีกระจกมองมุมตรงนี้ไหมฮะหรือว่าของเซิร์ฟมันติดมา
ไม่มีครับ อันนี้มันติดแก้มมาเสียดาย
อ๋อ
ก็เลยใส่ซะ
ครับก็สวยดีด้วยนะครับ
ครับใส่ไป ตองหนึ่งก็จะไม่มีโป่งนี้ ใช่ไหมฮะ
ครับ
โป่งก็จะไม่มีแล้วก็ ใส่โป่งเข้าไปให้มันดูมีกล้ามนิดนึง
ก็รับกับล้อด้วยนะครับ
ครับเพราะล้อเรา คอนเซปต์คือต้องยื่นออกมา ช่วงล่างก็มาใช้ปีกนกได้อยู่ประมาณส่วนตัวที่ใช้เองนะฮะใช้ได้1 อาทิตย์ ก็จัดการเด็ดปีกซะเลย
ใช้ได้อาทิตย์เดียวเอง
อาทิตย์เดียว หลังจากที่เอากลับมาจากลูกน้องเนี่ยคนงานเนี่ยเราก็
<laughs> ครับ
เด็ดปีกไปเลยเพราะว่า รถส่วนใหญ่ที่มีอยู่จะเป็นรถวางคานตอนนี้ มีอยากจะทำก็คือ อยากจะเอาแหนบออกอีกแล้วอยากจะวางคอยสปริงแล้วรู้สึกว่า
ครับ
มันจะกระดีดดีดดิ้นเหลือเกิน
ก็คือได้สเต็ปวางคานแหนบหน้าหลังแล้ว
กระเด้งกระดอน ครับ ครับ
นะตอนนี้อยากเปลี่ยนแล้ว
อยากเปลี่ยนหน้าเป็น
คอยสปริง
สปริงละเป็นคอยสปริงละ
เอาแค่ข้างหน้าเหรอครับ
ข้างหน้าครับข้างหลังก็แหนบเหมือนเดิม
อ๋อไหนๆก็ไหนๆแล้วก็
ใช่
สปริงสี่ล้อไปเลยครับ
<laughs>
<laughs>
เวลาจะขับใช้งานจริงจังมันแข็งไปหน่อย
นี่แสดงว่าต้องขับชอบขับคันนี้มากนะฮะ
ชอบขับคันนี้ครับ
ไม่อย่างนั้นคงไม่คิดเปลี่ยนเป็นสปริงนะฮะ
ใช่
เพราะว่าคันอื่นนี่วางคานก็จะเป็นแหนบหมด
เป็นสปริงครับคือตอนนี้มีแหนบอยู่แค่106กับตองหนึ่ง
อ๋อ
มันดัดแปลงไปแล้วไงเพราะว่ารถแท้มันเป็นปีกนก
ได้ความสูงอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับสูงกำลังสวยเลยครับ
ความสูงผมไม่แน่ใจจำไม่ได้แต่ผมยก4 นิ้ว
ล้อกับยางครับ
ล้อเนี่ยผมใส่15 15 33ครับ หน้ากว้าง 12.5 แม็กเนี่ยรู้สึกว่าน่าจะ10 นิ้วฮะ
แม็กของอะไรครับสวยดีครับ
แม็กGT ครับ ตัวนี้ผมก็ไม่เคยใช้ของเขาเหมือนกันก็ลองใช้ดู
แต่ก็
แต่ข้อเสียคือเขาไม่มีขอบ16
กระจกบานหลังเป็นบานสไลด์แบบนี้แหละครับ
ก็เปลี่ยนนะครับตัวนี้เปลี่ยนแต่ว่าเป็นของบ้านเราไม่ใช่แท้แท้โอ้โห
ก็ไม่ไหวอีก
20,000 แท้นี่ไม่ไหว 20,000เราเอาเป็นพ็อปให้มันมีของครบฮะแต่งแบบประหยัดประหยัดหน่อย
<laughs> ครับ โอ้ถ้าบอกว่าจากสภาพเน่าๆและทำได้ขนาดนี้นี่ครับ
ครับ
ทรงใช้ได้เลยฮะเนียบเลยนะครับถือว่าทรงดีมากเลยนะฮะ พอมาออกมาสภาพนี้คนงานได้ขับไหมครับ
โอ้โห ได้แค่เช็ด เช็ดล้างพอ
<laughs> ครับ ตอนนี้คนงานไม่ได้ขับไม่ได้ใช้คันนี้แล้วนะครับ
ไม่ได้ครับแล้วครับ ลูกชายยังไม่ให้ขับเลยครับ
โอ้ครับเอ๊ะ บันไดข้างนี้มันเป็นของอะไรครับตัวนี้
อันนี้เนี่ยซื้อได้มากับรถติดรถมา
ครับ
มันคล้ายๆตองหนึ่งก็เลยไม่ได้ไปหาอะไรเปลี่ยน
อ๋อ
แต่ไม่ใช่ของตองหนึ่งครับแต่คล้ายๆ พอดีมันติดรถมาเอาทรง
เอาทรงเอาทรง
ครับ
เอ๊ะมันมีกระจกหูช้างแบบนี้แหละครับมีไหม
มีครับ
ตรงรุ่นของมันเลยใช่ไหม
ตรงรุ่นครับ โอเค
ภายในมาตอนแรกก็โทรมไม่แพ้ภายนอกหรือเปล่าครับ
โซมครับ แต่ยังเป็นพรมเดิมอยู่ฮะกำลังจริงๆก็หาอยู่ถ้ามีพรมสวย
อ๋อแต่นี้ก็ถือว่าโอเคนะครับไม่ขี้เหร่นะครับ
ๆครับ
ก็ได้ผมเดิมก็สภาพดีอยู่ นะฮะ
พรมเดิม
คอนโซลก็แบบนี้เลย
แบบนี้เลย อ๋อ คอนโซลก็คือถอดมาล้างทำความสะอาดนะฮะ
ครับ
ถอดล้างทำความสะอาดแล้วก็พยายามเก็บเดิมๆไอ้พวกนี้ก็ไปหามาอะไรพวกนี้ เดิมๆ
ได้อารมณ์ยุค 90 อยู่
ครับ
นะฮะ feel ประมาณนี้เลย
ประมาณนี้เก็บเดิม
นะครับ
เบาะเป็นใหม่ครับ เบาะต้องลงทุนนิดนึง
<laughs>
<laughs> ได้มาคนละรอบ รอบหนึ่งได้ตัวหนึ่งรอบหนึ่งได้ตัวหนึ่งสีไม่เหมือน
ตอนนี้เป็นเครื่องอะไรครับ
1 KZ 1 KZ
เท่าที่คุยมานี่รู้สึกคุณพบ จะชอบ 1KZ นะครับ
เสียงมันห้าวมากพี่ KZ เนี่ยชอบถ้าเกิดว่า เข้าป่าหรือว่าไปเที่ยวเนี่ยก็จะชอบขับ
ครับ
KZ เพราะว่ามันปั๊มสาย
เพราะ อ่า
เสียงมันก็จะอะไรเงี้ยมันก็
อ่า
มันหน่อย
ครับ
มันกับเท้าเรา
ครับ
แต่ว่าถ้าเป็น 1KD เนี่ย จะเป็นทริปยาวๆครับทริปแบบ600โล500โล
ครับ
ก็จะเลือกคันที่เป็น 1KD ไป ครับ
ขับทางดำทางยาว
ถูกต้อง
เรื่อง 1KD
แล้วก็ใช้งาน ไปไซต์งานอะไรเงี้ยผมก็จะใช้พวกรถที่เป็น
ครับ
1KD
เรียกว่าใช้งานในชีวิตประจำวันอ่ะ
1KD
1KD
ครับ
ถ้าสายลุยเข้าป่าเอามันก็
ก็ KZ
1KZ
ครับก็เครื่องเดิมครับไม่มีอะไรเครื่องเดิมหัวฉีดเดิมก็มีแค่เซตโบ 3,000
โบของอะไรครับ
โบของเฟก
อ๋อ
ครับ 3,000 ใช้ดีฮะใช้ดีตัวนี้รหัสน่าจะ71
ครับ
ถ้าจะไม่ผิด71
ครับ
ก็ห้องเครื่องไม่ค่อยได้เน้นสวยงามอะไรมากพอดีว่าว่างก็ค่อยๆเก็บทำไป
เน้นเรียบร้อยสไตล์เดิมๆเน้นสะอาดแต่แบบไม่ได้เก็บโชว์
<laughs> ครับ ครับ ครับไม่ได้เก็บโชว์อะไร
นะ จะไปทำเมื่อไหร่ครับสปริงหน้า
สปริงหน้า น่าจะมีถ้าเกิดช่วงว่างๆก็น่าจะได้เริ่มฮะเดี๋ยวหาของก่อนของก็มีเยอะอยู่
ครับ
น่าจะมีปลายปีครับ
จะใส่สปริงของอะไรครับ
สปริงเนี่ยก็ จะเป็นสปริงแต่ง สปริงแต่งจะเป็นของไอรอนที่ใช้อยู่
อ๋อ
แต่ว่าคานหน้าก็จะเป็น VX อยู่แล้ว แล้วพอได้คาน VX มาเราก็จะถอด spacer ออก เพราะตอนนี้ใส่
อืม
spacer ไว้2 นิ้ว
โอ้โห
ครับ
ลอง2 นิ้วเลยนะฮะ
ครับ
ครับโอ้
แล้วล้อนี่ก็จะใช้ไม่ได้ด้วย เพราะว่าคาน VX อ่ะใส่ล้อ16 อันนี้ล้อ15ติดดุม
ต้องหาล้อใหม่อีก
ต้องหาล้อใหม่อีก
อัพยางใหม่อีกนะครับ
โปรเจกต์นี้
อันนี้ คุยกันง่ายๆแค่จะเปลี่ยนสปริงหน้าแค่นั้นเองแต่ดูมันลุกลามมาก
ใช่ ใช่ครับ ดูแล้วลุกลาม
<laughs> ครับ
ก็น่าจะมีปลายปีหรือต้นปีเนี่ยแหละครับ
เหมือนจัดทรงใหม่อะ
ใช่ครับเหมือนจัดทรงใหม่
เหมือนไปอีกเวอร์ชันหนึ่งอีก step หนึ่งไปเลยนะฮะ
ครับ
ครับโอ้โห
แต่ขับขี่จะดีกว่าเดิมเยอะ มันจะนุ่ม
นั่งสบายคราวนี้ยิ่งอยากขับเลยมั้งฮะเนี่ย
ใช่
<laughs> มีโอกาสมาเจอนะฮะ LN 111 สวยๆนะครับก็เลยรีวิวให้ดูกันขอบคุณคุณภพอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ